เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้อาตมาพระนาธานก็กลับมาพบมาคุยกับญาติธรรมในวันนี้กาละนี้นะ วันนี้จะมาเทศเรื่องอุปทาน อุปทานนี้คือเป็นตัวการที่ทำให้เกิดกิเลส เกิดทุกข์ เกิดสุข รักชอบชังในภาวะของนักปฏิบัติธรรมหรือ ภาวะของ อ่า สังคมโลกโลกี อุปทานนี้มันสร้างให้เกิด ปัญหา แต่อุปทานก็สร้างให้เกิดปัญญาได้ ขึ้นอยู่ที่เราจะนำไปใช้ เช่น ถ้าจะมาทางธรรมะ ก็สร้างอุปทาน ปรุงอุปทานให้มา ทำในสิ่งที่ดีๆ แล้วเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆ ได้แรงบันดาลใจ แต่ถ้าอุปทานไปในสิ่งที่ผิดไปล่าลาภยศสรรเสริญ อุปทานว่า เราจะต้องรวย ต้องโกงกินเพื่อได้เงินมาการพนันทำผิดศีล มันก็จะเป็นอุปทานในทางลบ อุปทานก็เป็นญาติกับกับอันสร้างแรงบันดาลใจนี่เอง มีปิติยินดีแรงบันดาลใจ แต่จะเป็นแรงบันดาลใจที่ เป็นทางโลกีทางพุทธะหรือ ทางกิเลสทางโลกโลกี มันก็อยู่ที่ปัญญาที่เราจะนำพาปฏิบัติ ปัญญาสัมมาทิฏฐิ ถ้าได้ปัญญาที่สัมมาทิฏฐิ ก็จะนำ มาสู่ อุปทานที่ เจริญสู่กัลยาณมิตรที่เจริญรุ่งเรืองไปในทางธรรม ไม่ผิดศีลผิดธรรม ปัญญาก็มาจากการถือศีลปฏิบัติธรรม ถ้าขาดขาดการถือศีลปฏิบัติธรรม อุปทาน ปัญญาก็จะไปในทางที่ผิด อุปทาน ก็มีทั้งอุปทานเวทนา อ่านในเวทนาแท้เวทนาเทียม อุปทานคือแรงบันดาลใจพิจารณาเปลี่ยนอุปทานให้เป็น เห็นความเป็นจริงตามความเป็นจริงถ้าในทางพุทธะ หรือวิภวตัณหา เป็นญาติกันกับอุปทานในทางบวก ถ้าอุปทานในทางลบ ก็จะมีพวกอัตตาเป็นญาติพวกอัตตาพวกอุปกิเลสสิบหกเนี่ยตัวไม่ยอมตัวอุปทาน ไปในทางลบ แม้ว่าในทางสาย ทางพุทธมีเส้นทางสองสองทางทางแยกคือโลกุตระกับโลกียะ โลกุตระมาในทางอุปทานที่มีปิติในธรรมในทางโลกุตระก็เถอะมาในทางสายนี้ก็เถอะ ถ้า หลงดียึดดี ก็ทำให้ หลงทางได้บนทางสายนี้ก็เถอะพญามารคอยออกฤทธิ์ให้เธอหลงทางได้อยู่เสมอ เรียกว่าเรามาทำดีแล้วแต่ก็หลงดียึดดีเอาดีกับดีมาชนกัน เกิดอัตตามานะ ดีกับดีชนกันก็ ออกจากหมู่กลุ่มไป ไปสู่ทางหลงทาง มิจฉาทิฏฐิไปสู่ทางโลกเลยก็มี เพราะฉะนั้น มาตามทางแยก มาสั่งทางโลกิโลกุตระ ก็มาเจอด่าน อุปทานด่าน อัตตากาม แยกให้ออก เจ้าอุปกิเลสสิบหกเนี่ยมันจะทำให้เราหลงทางอยู่เสมอ ก็ตัวข้อแรกนะ อภิชฌาวิสมะโลภะ เพ่งเล็งอยากได้ เนี่ยตัวแรกตัวเพ่งเล็งตัวอยาก อยากได้แม้แต่อยากได้ สิ่งที่ดีๆมาสู่ชีวิต อยากได้ อยากมี อยากเป็น ก็ ขนขวายหาเอา เพราะความอยากแต่คนที่เขามาขัดใจ ไปทำงานในหมู่กลุ่ม อยากทำงานเก่ง อยากให้ ครูบาอาจารย์เชิดชู ก็ทำงานอย่างเดียว ทำงานอย่างเดียวได้ได้รับคำ สรรเสริญ ก็ติดเนี่ยอยากได้สรรเสริญ แต่ถ้าทำงานแล้ว ไม่มีคนสรรเสริญเลยก็ห่อเหี่ยวใจ เพราะความอยากมันไม่สมอยาก เรียกว่ากิเลสตัวนี้เนี่ยมันคือกิเลส ตัวที่เป็นมาตรฐานของคนโลกโลกีทั่วไป เอาความอยากมาเป็นแรงขับเคลื่อน อยากได้เงินอยากรวย อยากได้เมียสวย และสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นกิเลสความอยากในทางเรือหายชิบหายนั่นเอง แต่ ก็ต้องพิจารณาถึงกาลเทศะฐานะ ถ้าเราไม่ใช่อยู่ที่ฐาน ฐานของเราไม่ใช่อรหันต์ เราอยู่ฐานของโสดาบัน แต่ถ้า อยากบรรลุไวๆ ข้าวข้าม ลัดขั้นตอนก้าวกระโดด มันก็จะ ไม่สมเหตุ เช่นวันนี้อยากเป็นอรหันต์ แต่ตัวยังกินปิ้งไก่อยู่เลย นั่งสมาธิจิตว่างต้อง ไม่โกรธไม่ทุกข์ไม่โกรธไม่ทุกข์ก็ได้แต่แวบเดียว แต่พอออกจากการนั่งสมาธิออกไปกินปิ้งไก่เหมือนเดิม นี่คือตัวอย่างของ การปฏิบัติธรรมที่ หลง พยาปาตะ ปองร้าย ตัวปองร้ายตัว อยากได้นี่เป็นผิดศีลทั้งห้าข้อเลยนะปองร้าย ไม่ว่าข้อที่หนึ่งก็เอาชีวิตเขา ข้อสอง ก็ไปลักขโมยเขา อยากได้อะไรก็ไปปองร้ายเขา ข้อสามสมสุขในกามไปปล้นจี้ฆ่าข่มขืนเขา ผิดลูกผิดเมียเขา ข้อสี่ ห้ามไปปองร้ายโดยใช้วาจาที่ไม่ดี อ้าวฉัน ไม่ได้ฆ่าคุณ ฉันไม่ไม่ไม่ได้ ทำร้ายคุณในทางวาอากาย แต่ฉันใช้วาจาประหัตประหารคุณ ว่าเขาเสียสีเขาทำให้เขาตายผ่อนส่ง ข้อห้า ติดสิ่งเสพติดปองร้ายเขา ทำร้ายคนบ่อยๆชักจะติดใจ เป็นมหาอำนาจ เป็น แสดงมีระเบิดนิวเคลียร์ก็ไปบอมใส่เขาปองร้ายการปองร้ายทางวจีกรรม ทางกายกรรม ทางมโนกรรมแม้อันนี้เบาที่สุดถ้าเราไม่คิดที่จะไปว่าเขาไม่คิดที่จะทำร้ายเขาแต่ว่าเราคิด ที่จะยัง อยากกิเลสส่วนเหลือยังอยาก จะทำร้ายเขาอยู่แต่ว่ามันอยู่ใน สมองของเรายังยังอยู่ในความคิดของเราที่กิเลสตัวปองร้าย นี่มันจะไม่ดี คือตัวกิเลสตัวนี้ ถ้ามันเหมือนกระดุมเม็ดแรกนะคิดแต่ปองร้ายเขามันจะก่อเกิดสงคราม ข้อที่สามโกธะโกรธ ความโกรธนี่คือตัวพ่อเลยพ่อ ไอ้ความพยาบาทความอิจฉาริษยายังเป็นตัวน้องอยู่แต่ความโกรธเนี่ยอัตตา เป็น หัวหน้า ตัวเป้งๆเลย ถ้าเราลดความโกรธได้ ก็โลกจะจะจะสันติไม่ว่าทั้งภายนอกภายใน ครูบาอาจารย์บอกอ่ะโกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธดีกว่าจะได้ไม่บ้าไม่โง่ ก็มีอีกสูตรหนึ่งคือเปลี่ยนความโกรธมาเป็นพลังงานจะทำยังไง ก็ โกรธใครเนี่ย ให้ไปทำงานไปทำเกษตรที่ใช้กำลังขุดโกรธก็ขุดขุดเออเรียกกำลังไปยกตู้เย็นขนไม้ขนของ เรียกว่าถ้า ทำตัวให้วุ่น จะหายโกรธได้แต่ทำทำตัวไม่วุ่นทำตัวนอนสบายสบายจิตมันจะฟุ้งซ่านแล้วมันก็จะโกรธบ่อย ตัวข้อสี่อุปทา อุปนาหะ ผูกโกรธ เหมือนผูกเสี่ยวเหมือนมั่นไว้ก่อนมั่นไว้ก่อนแต่ยังไม่โกรธสักทีเดียวหรอกแต่ว่าผูกไว้ก่อนอาฆาตพยาบาทนานๆ ผูกไว้ ผูกใจเจ็บไว้ถึงเวลาโกรธเลยเขาเรียกว่าตัวสะสมสะสมความโกรธ เลี้ยงอาหารของความโกรธนี่มันจะไม่ดี เราก็ต้องลดละตัดความโกรธอย่ามองเขาในความพยาบาทอาฆาตมาลายเห็นใครพยายามมองเขาด้วยจิตใจสงสารเมตตากรุณาปราณี เอาละ วันนี้ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะญาติโยมทุกคนเจริญธรรมสำนึกดี